ทีมข่าวสวัสดีครับ เรื่องวุ่นๆในสำนักงานประกันสังคมนะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ฟ้องสสสพรรคประชาชนนะครับ เรื่องที่พาดพิงเรื่องการซื้อตึกสกายไนน์ 7,000 ล้านนะฮะล่าสุดนะครับสำนักงานประกันสังคมนั้นผลักดันการทำปฏิทินต่อนะครับ หลังจากทำสำรวจมาแล้วว่าคนไม่อยากทำ 60% คนที่ยังอยากให้ทำต่อ 30% แต่ 30% ชนะครับ
ยังไงก็จะเดินหน้าทำปฏิทินต่อ แล้วทีนี้เขามีเหตุผลอะไรที่มันมีน้ำหนักมากยิ่งกว่า 60% ที่เขาไม่อยากให้ทำอ่ะพี่
อ่ะก็ 60% เขาไม่อยากให้ทำนะ แต่ 30% เนี่ยอยากให้ทำอยู่รัฐมนตรีแรงงานก็ถึงขนาดพูดว่าควรเห็นแก่เสียงส่วนน้อยบ้าง จะเอาเสียงส่วนน้อย
ฮะ
30% เนี่ยไปไว้ที่ไหน เขาบอกนี่เขาทำสำรวจมานะฮะ เดือนเมษายนหลังจากมีกระแสไม่พอใจเนี่ยใช้งบประมาณนะออกแบบสอบถามผ่าน
ค่ะ
Google Form 29,811 คนฮะผู้ประกันตน 62% และนายจ้าง 66% เห็นควรให้ยกเลิกการผลิต ขณะที่ผู้ประกันตนและนายจ้างอีก 38% ต้องการให้จัดทำปฏิทินต่อฮะเท่ากับ 30% ชนะ 60% ว่ะครับ
ยังยืนยันแบบนี้เสียง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์มันหนักกว่า 60% อย่างนั้นเหรอคะ
ก็แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเสียงส่วนน้อยนั้นชนะเสียงส่วนใหญ่ครับประธานในที่ประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์สำนักงานประกันสังคมก็ยืนยันที่จะผลิตตามเดิมนะ
อืม
แจ้งให้ทำปฏิทินต่อไปในงบประมาณ 55 ล้านบาทต่อปีนะครับให้เหตุผลว่าการประชาสัมพันธ์และเพื่อไม่ให้ผู้ที่ยังต้องการปฏิทิน
ค่ะ
38% รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็เลยต้องมีการผลักดันทำปฏิทินต่อไปนะครับทีนี้คนทั่วไปก็รู้สึกว่าและอย่างนี้มึงจะสำรวจไปทำขี้เกลืออะไรครับ
ค่ะ ถามจริงๆนะพี่ในคณะกรรมการประกันสังคมไม่มีใครเห็นแย้งคัดค้านมั้งเหรอทำประชาพิจารณ์มาแล้วว่า
ฝ่ายเห็นแย้งอยู่ในสำนักงานประกันสังคมก็มีฮะเช่นอาจารย์ศศลัมธรรมบุษดีเนี่ยบอกเลยว่าให้ยกเลิกการผลิตปฏิทินวงเงินสูงสุดถึง50ล้านให้เอาไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นของผู้ประกันตนนะครับก็บอกว่าจากเดิมคิดว่าไม่มีอะไรตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าที่ผลักดันทำปฏิทินเนี่ยถึงขั้นมองข้ามผลโหวตของนายจ้างและผู้ประกันตนเนี่ยมันเลยน่าสงสัยว่านะครับไอ้ผลสอบทุจริตโครงการซื้อตึกสกายไนน์
ค่ะ
7,000 ล้านเนี่ยนะ
อ่าฮะ
หรือการพัฒนาประโยชน์ของผู้ประกันตนเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าเลยแต่เรื่องปฏิทินเนี่ยผลักดันทันทีจากนี้ไปก็จะใช้คำว่าล้างบางคำเดียวครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับท่านไหนที่อยู่ในระบบประกันสังคมบ้างครับ ระบบประกันสังคมก็จะมี มาตรา 33นะครับแล้วก็มาตรา 39 นะครับแล้วก็อีกมาตรา 1 มาตรา 40 นะครับ เราจ่ายประกันสังคมไปนะครับเพื่อที่จะ ได้ รับการรักษานะครับได้รับการดูแลนะครับเวลาเจ็บป่วยนะครับแล้วก็ อยากได้บำเหน็จบำนาญใช่ไหมครับ แต่เห็นข่าวนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ เห็นข่าวไหมครับว่าทางประกันสังคมตอนนี้นะครับ ได้ข่าวมานะครับ ได้ข่าวมาว่าการที่จะได้บำเหน็จคือเงินเป็นก้อนที่เราจะเอามาใช้ในบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าประกันสังคมเขาไม่มีเป็นก้อนให้เรานะครับ ก็ได้แต่บำนาญนะครับ การที่เราจะใช้บำนาญให้คุ้มนะครับ เราต้องรักษาชีวิตนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ จะต้องอยู่นานๆ นะครับ ถึงจะกินบำนาญให้คุ้มนะครับ อายุ 55 นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เราจะอยู่ไปอีกกี่ปีครับ 55 60 65 70 75 นะครับ 75 ผม 70 นี่ผมถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ พี่น้องครับ แล้วไหนจะประกันสังคมเขาอยากจะยืดนะครับ อยากจะยืดการส่งนะครับ ส่งไปถึงอายุ 60 65 นะครับ พี่น้องครับ แล้วเราจะได้ใช้เงินตอนไหนนะครับ อายุคนเราไม่ถึง 100 นะครับ 90 กว่า 80 กว่า มันก็ใช้เงินไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ยังมีข่าวออกมานะครับ ข่าวแบบโอ้โหนะครับ ข่าวแบบไม่น่าเลยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะครับ เรื่องปฏิทินนะครับ พี่น้องที่ดังอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็การซื้อตึก ตึกอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ไปตามข่าวดูนะครับ 7,000 ล้านนะครับ ซื้อตึกนะครับ ไม่รู้ว่าซื้อตึกมาทำอะไรนะครับ เรามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ส่วนตัวผมนี่อยู่ประกันสังคมในมาตรา 39 นะครับ ซึ่งจ่ายเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ประกันสังคมนะครับ เขาดึงนะครับ ยืนยันนะครับ ว่าจะทำปฏิทินนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆ คิดว่าปฏิทินมีความสำคัญขนาดไหนครับ ต้องใช้งบ 50 ถึง 70 ล้านต่อปีนะครับ ปฏิทินก็แค่ดูวันที่นะครับ เรามีโทรศัพท์นะครับ เรามีโทรศัพท์มือถือหรือว่าปฏิทินที่ทางธนาคารทางห้างร้านเขาทำแจกเยอะแยะนะครับ ใช่อยู่นะครับ ปฏิทินประกันสังคมเขาจะมีข้อมูลอะไรให้อยู่ในปฏิทินนะครับ แต่พวกเราคิดว่ามันจำเป็นไหมนะครับ ข่าวสารของประกันสังคมไปดูทางช่องทางอื่นก็ได้นะครับ ปฏิทินเล็กๆเองนะครับ ปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับ พี่น้องครับ คิดว่ามันสำคัญมากไหมนะครับ ปีละ 50 ถึง 70 ล้านนะครับ ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับ เราเอางบ 50-70 ล้านนะครับ มาทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ดูแลฟันนะครับ ขูดหินปูนนะครับ ท่านคิดว่ายังยืนยันนะครับ เขายังยืนยันว่าจะทำนะครับ การสำรวจนะครับ สำรวจโพลนะครับ คนที่ไม่เห็นด้วย 60% นะครับ คนที่อยากจะให้ทำปฏิทิน 30% นะครับ ท่านรัฐมนตรีอ้างว่าไม่เห็นแก่คนกลุ่มน้อยหรือว่าอย่างไร คนกลุ่มน้อยก็มีสิทธิ์มีเสียงนะครับ ท่านพูดอย่างนี้นะครับ ยืนกรานนะครับ ไม่เห็นแก่เสียงส่วนมากนะครับ แล้วประชาธิปไตยอยู่ตรงไหนครับ และจะไปสำรวจเพื่ออะไรนะครับ น่าสังเกตนะครับ ว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ยืนยันที่จะต้องเอางบ 50-70 ล้านไปทำปฏิทินนะครับ พี่ๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ว่าเขาจะต้องมีอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีการตรวจสอบนะครับ มันก็ต้องมีการคอร์รัปชันแน่นอนครับ ผมเองไม่ได้ว่าให้ใครนะครับ พวกเราชาวประกันสังคมหรือว่าท่านที่ไม่ได้ใช้ประกันสังคม ช่วยพิจารณานะครับ ช่วยกันต่อต้านหน่อยนะครับ ช่วยกันออกความคิดเห็นหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเงินของเรานะครับ จะได้มาใช้ตอนแก่นะครับ อยากได้ ส่วนตัวผมนะครับ อยากได้เป็นบำเหน็จนะครับ ซึ่งอายุขนาดนั้นแล้วนะครับ 55 แล้วนะครับ เราก็ต้องอยากได้เงินเป็นก้อน เอามาทำอะไรสักอย่าง ถ้ามีเงินเยอะเราก็อาจจะเอาไปเที่ยว หรือว่าเอาไปลงทุน หรือว่าบางท่านเนี่ย อาจจะยังส่งลูกเรียนอยู่นะครับ อายุ 55 นะครับ ยังไม่จบนะครับ เราสามารถที่จะเอาเงินเป็นก้อนมาส่งลูกเรียนต่อ เรียนให้จบจนถึงปริญญาตรี หรือว่าจะให้ส่งต่อเรียนระดับไหนก็ได้นะครับ แต่ประกันสังคมเขาไม่มีให้นะครับ ให้เป็นบำนาญนะครับ เดือนละเท่าไหร่ฮะ เดือนละพันกว่า เดือนละพัน เดือนละพันกว่า 2,000 นะครับ แล้วเราจะอยู่ได้กี่ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าบุญมีก็อยู่ได้นานนะครับ ก็ใช้คุ้มนะครับ 10 ปีนะฮะ ต้องอยู่ให้ได้ถึง 20-30 ปีนะครับ หลังจากอายุ 55 ไปแล้วนะครับ แล้วยังจะทำการต่อยืดอายุการส่งประกันสังคมไปอีกนะครับ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ แล้วพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ก็มาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรานี่ไม่รู้เป็นห่าอะไรนะครับ เห็นยืนยันยืนกรานนะครับ ดันทุรังนะครับ ไม่ฟังเสียงส่วนมากนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้คุยกันในคลิปหน้านะครับ วิพากษ์วิจารณ์ในระดับภาคประชาชนของเรานะครับ รบกวนพี่ๆ น้องๆ ช่วยกดติดตาม ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ